ดูแลคนไข้สำลักในผู้ใหญ่นะครับ เราแนะนำให้ทำท่านี้เรียกว่า Heimlich Maneuver ก็คือการที่เขาใช้การกระทุ้งตรงแถวลิ้นปี่เนี่ยเพื่อให้เศษอาหารหลุดออกมา ปัจจุบันคำแนะนำใช้คำว่ารุนแรงครับ severe obstruction คือการอุดกั้นที่มันรุนแรงหรือว่าในอดีตเรียกว่าสมบูรณ์ ในช่วงที่เขายังมีเสียงอยู่ ติดคอแล้วช่วยด้วยไอไอเนี่ยก็แปลว่ามันยังสำลักที่ไม่สมบูรณ์ครับ แต่ถ้ามันอุดหลอดลมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีเสียงพูดเลย ซึ่งมันแปลว่าสมองเขาเนี่ยจะขาดออกซิเจนภายใน 4 นาที เขาน่าจะหมดสติแล้วหัวใจหยุดเต้นสำลักสมบูรณ์จะมีท่าเฉพาะคือท่าที่เอามือกุมคอ อันนี้เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ เมื่อมนุษย์เนี่ยมีอาหารติดคอจนกระทั่งใกล้ตาย มนุษย์ทุกคนจะเอามือเข้ามากลุ่มที่คอเป็นท่าเฉพาะของมนุษย์ว่ากำลังขาดอากาศ ถ้าเราอยู่ในร้านอาหารเราเห็นว่าเอ๊ะมีใครสักคนหนึ่งที่ดูกระวนกระวาย แล้วก็เอามือมากุมที่คอ ก็แปลว่าเขาน่าจะสำลักสำลักสมบูรณ์จะไม่มีเสียงได้เห็นว่าเวลาที่คนเราพูดเนี่ยเราใช้ลมจากปอดแล้วก็ผ่านทางกล่องเสียงเพื่อให้เกิดเสียงปรากฏขึ้นมา ถ้าอาหารไปอุดตรงกล่องเสียงเนี่ยจะพูดไม่ได้ไม่มีเสียง เขาอาจจะอ้าปากแล้วก็ไม่สามารถพูดได้ไอก็ไม่ออกเลยครับ จากนั้นคนไข้ก็จะเริ่มมีอาการตัวม่วงตัวเขียว หรือถ้าเป็นมากก็หมดสติครับ ในกรณีที่สำลักสมบูรณ์เนี่ยแต่ยังมีสติอยู่นะครับ เราจะใช้วิธีการกระทุ้งตรงลิ้นปี่ที่เรียกว่า Heimlich Maneuver คำว่า Heimlich Maneuver มีอีกชื่อหนึ่งเขาชื่อว่า abdominal thrust ถามเขาก่อนนะ คุณกำลังสำลักใช่ไหม ใช้คำถามปลายปิดนะครับ คุณกำลังสำลักใช่ไหม คือไม่ต้องถามว่าคุณเป็นอะไรอยู่ อยากให้ผมช่วยไหม เกิดอะไรขึ้น เขาพูดไม่ได้ครับ เขาพูดไม่ได้ แล้วก็การที่เราถามอะไรขนาดนั้นเนี่ยมันเกิน4นาทีนะครับ เขาอาจจะตายได้ ถามด้วยคำถามที่สั้นที่สุด คุณกำลังสำลักใช่ไหม เขาจะพยักหน้าหรือสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวผมจะช่วยคุณเอง เข้าไปทางด้านหลังคนไข้นะ แล้วก็ทำการกระทุ้ง ผู้ชายที่ช่วยเหลือเนี่ยจะต้องเอาเท้าสอดเข้าไประหว่างขาคนไข้คนนี้นะ ถามว่าทำไมรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าเราช่วยเขาไม่สำเร็จเขาหมดสติเนี่ยเขาจะล้มทับเราครับ การที่เราเอาขาของเราเนี่ยไปไว้ตรงหว่างขาคนไข้ ถ้าเขาล้มเนี่ยเราจะสามารถเบี่ยงเขาให้ลงกับพื้นได้ โดยที่เขาจะไม่กระแทกตัวเราครับ นี่เป็นเทคนิคเล็กๆ แล้วในแนวทางล่าสุดครับ ปี 2025 มีคำแนะนำของสมาคมโรคหัวใจอเมริกา หรือว่า American Heart Association แนะนำให้เพิ่มการทำท่าตบหลังครับ ตบ 1 2 3 4 5 คำว่าตบหลังเรียกว่า back blow ครับ blow B L O W blow เป็นกริยาว่ามีการตบหรือว่าการเป่าครับแต่ไม่ได้เป่านะตบ การตบแปลว่าต้องมีการเงื้องมือใช่ไหมครับ ง้างมือสิแล้วก็มีการง้างอ่ะแล้วก็ตบเพราะว่าอันนี้คือลักษณะของ blow แต่คำว่า thrust thrust หมายถึงการดันนะครับ การดันจะไม่ใช่กริยาที่จะเอื้อมมือแล้วอย่างเงี้ยครับ อันนี้มันเรียกว่าตบ การดันก็คือมืออยู่กับที่แล้วดันออกไปอย่างเงี้ยครับอันนี้เรียกว่า thrust มีการตบหลัง 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 เศษอาหารจะหลุดออกมาได้ แต่ถ้ามันไม่ออกปุ๊บ เปลี่ยนกริยาเป็นการกระทำกระทุ้งท้องครับ หรือว่า Heimlich maneuver หรือเรียกว่า abdominal thrust ในนิยามของสมาคมโรคหัวใจอเมริกานะครับ กระทุ้ง 1 2 3 4 5 ไม่หายละ กลับมาตบหลังใหม่ 5 ครั้งครับ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะออก แต่ถ้าไม่ออกหมดสติก็ทำการปั๊มหัวใจครับท่านี้มายังไงผมเล่าท่านี้ให้ฟัง จริงๆแล้วท่านี้ back blow ครับ blow คือการตบเมื่อกี้มันมีมานานมากครับ ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลในการสอนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะสมาคมโรคหัวใจสหรัฐอเมริกา หรือว่า American Heart Association ที่ให้ข้อมูลเท่านั้นนะครับ ในโลกใบนี้ยังมีเรื่องของสภากาชาดด้วยนะ กาชาดอังกฤษ กาชาดอเมริกาเขามีคำแนะนำของเขาด้วยครับ แล้วก็มีทางยุโรปที่มีสมาคมโรคหัวใจของเขาเนี่ยในกาชาดอเมริกา หรือว่ากาชาดอังกฤษมีคำแนะนำเรื่องของการตบหลังมาช้านานมากมาอยู่แล้วครับ ถ้าเราไปดูในตำราของอังกฤษนะว่าปฐมพยาบาลยังไง หลักการเหมือนกันเลยครับ เริ่มด้วยการตบหลัง 5 ครั้งก่อนในผู้ใหญ่ แล้วก็ทำการกระทุ้งตรงลิ้นปี่นั่นเป็นเรื่องที่เขาทำกันมาต้องเกือบ 50 กว่าปีแล้วครับ แต่ว่าในคำแนะนำสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่เคยมีการพูดถึงการตบหลังเลยครับเพิ่งจะมีมาในช่วงนี้ถามว่าเป็นการอัปเดตใหม่ไหมก็ไม่น่าจะเรียกว่าใหม่ที่สุดนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่เอาของเก่ามาคุยกันใหม่นั่นเอง แล้วถามว่าทำไมคำแนะนำของสมาคมโรคหัวใจสหรัฐอเมริกาเนี่ยถึงเอาเรื่องของการตบหลังเข้ามาใส่ มันมีเหตุผลทางงานวิจัยนะครับ มีงานวิจัยหลายอย่างที่บอกว่าการตบหลังนั้นสามารถทำให้เศษอาหารหลุดออกมาได้ ผมได้ฟังใน webinar หรือว่าสัมมนาทางเว็บของสมาคมโรคหัวใจอเมริกาที่เมื่อไม่กี่วันนี้ทาง YouTube อะครับเขาบอกว่ามันไม่มีงานวิจัยทดลองชัดเจนนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่เราจะทำการทดลองว่าคนไข้ตบหลังหรือว่าจะกระทุ้งท้องอันไหนอาหารออกได้ง่ายกว่ากัน มันทำไม่ได้ครับ เพราะว่า4 นาทีเขาตายไปแบ่งกลุ่มวิจัยทดลองอย่างนั้นคนไข้ตายก่อน จึงมีงานวิจัยที่สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วครับ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการช่วยเหลือหลายวิธีแล้วก็มาเก็บข้อมูลว่าที่เรื่องเล่าที่ผ่านมาวิธีไหนสำเร็จบ้าง พบว่าการตบหลังเนี่ยบางคนสำลักอาหารแล้วตบหลังอย่างเดียวนะครับ เกิดการกระทำนั้นขึ้น อาหารหลุดได้คนไข้รอดชีวิตครับ บางคนกระทุ้งท้องก็รอดชีวิตเหมือนกัน แต่งานวิจัยบอกชัดเจนว่าส่วนใหญ่มักจะมีการกระทำร่วมกันนะครับ มีการกระทำหลายอย่างแปลว่า1คนไข้1คนที่มีการสำลักไม่ได้มีการกระทำแค่อย่างเดียว ไม่ได้แปลว่าทำวิธีเดียวแล้วสำเร็จ อาจจะต้องมีการทำวิธีอื่นด้วย สมาคมโรคหัวใจอเมริกาเนี่ยจึงเขียนไว้ว่ามันน่าจะมีเหตุผลที่ดีพอเลยครับ ที่เราจะต้องช่วยเหลือคนไข้ที่กำลังจะตายใน4 นาทีนี้ด้วยการกระทำหลายวิธี ซึ่งได้แก่การตบหลังและก็การกระทุ้งที่ลิ้นปี่นั่นเองลำดับขั้นตอนล่ะ ขั้นตอนคือเขาให้เลือกทำการตบหลังก่อนครับ เพราะว่าการตบหลังเนี่ยเป็นการกระทำที่มันเข้าถึงได้ง่ายครับ ตบแค่หลังไงเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็มีเหตุผลว่ามันอาจทำให้เศษอาหารหลุดได้ เขามีข้อเขียนข้อควรระวังเล็กๆนะครับในงานวิจัยว่าบางงานวิจัยเล็กๆ พบการรายงานผลข้างเคียงของการกระทุ้งลิ้นปี่ตรงนี้ได้ โดยมีรุนแรงถึงขนาดเส้นเลือดเอออร์ต้าแตกก็มีครับ มีการฉีกขาดของเส้นเลือดเอออร์ต้าเกิดขึ้นในช่องท้องนี่เป็นแค่ข้อที่เขียนในเคสที่รายงานนะครับ ไม่ได้แปลว่าวิธีนี้ห้ามทำนะแต่แค่บอกว่ามันมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นได้ มีซี่โครงหักที่รายงานได้ เขาจึงแนะนำว่าให้เลือกทำวิธี ตบหลังก่อน มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจในฝั่งของกาชาดอเมริกาครับคำแนะนำคือเห็นมือนี่ไหมครับ อย่าลืมเอามือไปรองที่หน้าอกคนไข้นะครับ ตอนที่จะตบหลังเขาเนี่ยครับเห็นไหมผู้ชายคนนี้ครับใช้มือรองที่ตรงหน้าอกคนไข้ด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ลองตบอย่างเดียว มันจะเป็นการผลักคนไข้ลงพื้นครับนึกออกไหมผลักเขาลงพื้นครับ เราต้องประคองเขาแล้วก็ตบที่หลังด้วยครับ ยังไม่จบครับ ในคำแนะนำของสมาคมโรคหัวใจอเมริกา ถ้าหากว่าคนไข้อ้วนมากครับ ตัวใหญ่มาก เราไม่สามารถจะโอบรอบท้องเขาได้ครับทำไม่ได้ตัวใหญ่ ให้ทำการโอบที่หน้าอกเขาแทน คือเราก็เลื่อนมือขึ้นนะครับ มาอยู่ตรงตำแหน่งกึ่งกลางของหน้าอกแล้วทำการกระทุ้งนะครับ ก็คือเป็น chest thrust นั่นเอง ในหญิงตั้งครรภ์ก็เขียนเอาไว้ครับ หญิงตั้งครรภ์เนี่ยเราไปกดท้องเขาไม่ได้นะ เดี๋ยวลูกเขาเดี๋ยวแท้งบุตร เราต้องเลือกตำแหน่งให้สูงขึ้นมาที่ chest thrust เหมือนกันครับ ตำแหน่งของหน้าอกส่วนบนนะครับ